สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมวันนี้พบกับผมแจ็คนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นเหรียญพญาเต่าเรือนนะครับ เหรียญนี้สร้างโดย หลวงพ่ออิฏฐ์ แห่งวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับผม เหรียญนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับกาไหล่เงิน ลงยาแดงแล้วก็น้ำเงินนะครับน้ำเงินจะอยู่ด้านรอบข้าง เหรียญนี้จะสร้างเพียง 2,000 เหรียญนะครับผม สร้างน้อยนะครับ เหรียญนี้สร้างเพื่อมอบเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทางวัดนะครับแล้วก็อาสาสมัคร ผู้มาร่วมงานนะครับ โดยวัตถุประสงค์ของเหรียญนี้ตั้งแต่แรกเลยก็คือจัดสร้างเพื่อ สมทบทุนในการสร้าง กุฏิที่วัดจุฬามณีนะครับผม เนื้อหาผมได้พูดถึงใน EP แรกไปแล้วนะครับผม ท่านใดที่ยังไม่ได้ดู EP ที่ 1 ก็สามารถไปดูได้นะครับสำหรับพญาเต่าเรือนนะครับ รุ่นนี้จะเป็น EP 2 ที่ผมสร้างขึ้นมาก็จะ พามาดูรายละเอียดนะครับว่า EP 2 เนี่ยจะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ย้อนกลับไปนิดนึงนะครับก็คือ เหรียญนี้พุทธาภิเษกเมื่อวันที่ 15 มกราคมปี 2563 นี้นะครับผม ที่วัดจุฬามณีนะครับมี พระมหาเถราจารย์มาร่วมปลุกเสกนะครับ ถึง 20 ท่านนะครับก็ถือว่าเป็นพิธีใหญ่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเหรียญรุ่นนี้กัน อันนี้เป็นกล่องด้านนอกนะครับก็จะมี ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังของกล่องก็จะมี เป็นสัญลักษณ์ของวัดจุฬามณีนะครับ เป็นแบบนี้กล่องก็จะเป็นสีครีมนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านในนะครับ ด้านใน เหรียญเดิมๆก็จะมีซีลมาแบบนี้นะครับ ซีลมาแบบนี้เลยแล้วก็กำมะหยี่ด้านในจะเป็นสี ออกฟ้า ฟ้าฟ้านิดนึง เดี๋ยวเรามาดูเหรียญกันนะครับ ดูนอกซีลก่อนละกัน นอกซีลก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือการไหลเงินเนี่ยก็จะมีความเงางาม เงางามมากเลยนะครับ ส่วนด้านหลังเหรียญก็จะเป็น สีเงินเงินแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่เนื้อเงินนะครับทุกท่านอาจจะมอง อาจจะคิดว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ เดี๋ยวเรามาดู แกะนิดนึง เดี๋ยวตัดออกก่อน โอเค นี่แกะมาด้านในแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชัดๆกันเลยนะครับด้านบนของเหรียญนะครับ ก็จะมีอักขระรูปยันต์ชัดเจนเลย สีเงินจะคมชัดสวยงามนะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณก็จะเป็น สีเงินแบบนี้นะครับ แล้วก็มีความคมชัด ของลวดลายอักขระนะครับ ดูที่ใบหน้าดูเขี้ยวดูดวงตาของท่านก็จะมีความคมชัดชัดเจนนะครับ ส่วนด้านข้าง แล้วก็คืออักขระ อักษรจีนนะครับ 4 ตัว โชคลาภฟ้าประทานนะครับ ก็จะมีความคมชัด แล้วก็ลวดลายขององค์ท้าวเวสสุวรรณก็จะมีความคมชัดนะครับผม ด้านล่างก็จะเป็น เขียนว่าท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วอักขระเลขยันต์ตรงนี้นะครับ ชัดเจน แล้วก็อักขระเลขยันต์ด้านข้างตรงนี้นะครับ เล็กๆ 4 ตัวตรงนี้นะครับ 4 มุมเลย ก็เป็นอูอากาสะ ก็คือเป็นคาถาหัวใจ เศรษฐีนะครับ ก็จะมีความชัดเจน แล้วก็สีน้ำเงินลงยามาเนี่ยนะครับ ก็จะมี ความเงางาม แล้วก็ตัดกับ อักขระเลขยันต์ก็จะมีความคมชัด นี่นะครับ มีความคมชัดมากเลย ก็สมกับที่เป็นเหรียญที่มอบให้กับ เจ้าหน้าที่ทางวัดแล้วก็คณะอาสาสมัครที่ไปช่วยงานนะครับ เนื่องจากการจัดงานแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมี อาสาสมัครแล้วก็คนช่วยงานนะต้องใช้คนเยอะ เพราะว่าจัดงาน พิธีต่างๆ ตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ เริ่มการ จัดสร้างเหรียญนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ช่วยเปิดจองตั้งแต่เปิดจองเหรียญเลย แล้วก็จะมีอาสาในการแพ็คเหรียญบรรจุเหรียญซีลเหรียญต่างๆนะครับ แล้วก็อาสาในการแบกหามในการช่วยงานในพิธีต่างๆเนี่ยก็จะใช้ คนมาช่วยงานค่อนข้างจำนวนมากเลยนะครับ แล้วก็รุ่นนี้จะมีการต่อโค้ดตรงนี้นะครับ ต่อโค้ด หนึ่งโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วด้านล่างก็จะมีต่อ คำว่าพิเศษนะครับ อันนี้พิเศษก็คือเป็นเหรียญที่แจกให้กับคนมาช่วยงานนั่นเอง แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็น วัดจุฬามณีอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ก็คือเหรียญรุ่นนี้จะไม่มีหมายเลขนะครับ จะไม่มีหมายเลขกำกับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นลาภผลพูนทวีรวยถาวร2563 อันนี้ก็คือจะเป็นพิมพ์เดียวกับ บล็อกอื่นๆนะครับ จะแตกต่างตรงที่ว่าไม่มีตัวเลขแต่มีต่อคำว่าพิเศษนะครับ ตรงนี้ลงไป ส่วนด้านหลังก็จะเป็นอักขระเลขยันต์นะครับ ก็เป็นยันมงคลที่รวบรวมมาไว้สำหรับพญาเต่าเรือนรุ่นนี้นะครับ ก็ รุ่นนี้ก็จะมีเอกลักษณ์ในความสวยงามนะครับ ก็คือเป็นสีเงินแบบเงาๆนะครับ เนี่ยนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ด้านข้างรอยตัดเหรียญเนี่ยก็จะมี ความ คมมาก แล้วก็จะมีรอยฉีกประมาณสักไม่ถึง 20% นะครับ ของเนื้อที่ ความสูงของรอยตัดนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ถือว่า เป็นเหรียญที่ควรค่าแก่การบูชานะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ ก็คือเมื่อเส้นสิทธิ์ภารกิจ ในการจัดสร้างเหรียญหรือว่าปลุกเสกพุทธาภิเษกแล้วตั้งแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีการแจกเหรียญรุ่นนี้นะครับ และทีนี้ เมื่อแจกเสร็จแล้วเหรียญที่เหลือจากการแจก ทางวัดก็จะนำมาให้ บูชาแก่คนทั่วไปนะครับ ก็สามารถที่จะบูชาได้ที่วัดนะครับ ขึ้นอยู่กับจำนวนในการ เปิดให้บูชาถ้าหมดแล้วก็หมดเลย เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้จัดสร้างเพียง 2,000 เหรียญ ผมคิดว่าตอนนี้ที่วัดน่าจะไม่มีแล้วนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะมี ความนูนโค้งนะครับ ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของเหรียญเต่าของวัดจุฬามณีนะครับ เนี่ยครับ ก็คือปั๊ม แล้วก็นูนเลยนะครับ นูนขึ้นมา นูนแบบ ก็คือเหมือนเต่าจริงๆเลย ก็จะมีความนูนนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเราเอียงดูอย่างเงี้ย ก็จะมีความนูนเป็นหลังเต่าขึ้นมา ผมถือว่าเหรียญพญาเต่าเรือนของวัดจุฬามณีนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่ สวยงามนะครับ สวยงามมากๆนะครับ แล้วอักขระเลขยันต์ คือหลวงพ่ออิฏฐ์เป็นผู้ออกแบบเองนะครับ ก็จะ มีความสวยงามนะครับ ลงตัวนะครับ แล้วเป็นยันมงคล ในการเลือกมาของหลวงพ่ออิฏฐ์ก็เพื่อที่จะให้เหรียญรุ่นนี้ มีพุทธคุณ เต็มกำลังนะครับ เพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับ เมื่อนำไปบูชาแล้วก็เกิดประโยชน์นะครับ แก่ผู้บูชานะครับผม แล้วก็ทุกท่านก็ได้ร่วมทำบุญกับทางวัดด้วย ทางวัดก็ มีปัจจัยที่จะไปสร้างกุฏินะครับ ก็คือเนื่องจากทางวัดก็ดำเนินการสร้างกุฏิก็ต้องใช้งบประมาณนะครับ ก็ได้มีดำริในการจัดสร้างรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ สวยเหมือนเนื้อเงินเลยนะครับนะครับ ทุกท่านลอง ถ้าท่านใดยังไม่มีก็ลองสามารถหาเช่าบูชาได้นะครับ ผมว่า 2,000 เหรียญเนี่ย ถือว่าเป็นจำนวนที่น้อยมากนะครับ ในอนาคตผมว่าราคานี่ น่าจะแพงน่าดูนะครับ แต่ณตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะหาเช่าบูชากันได้นะครับ ราคาหลัก หลักไม่กี่พันนะครับ ก็สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับผม ต้องลองเช่าหาบูชานะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ สวยงามอีกเหรียญหนึ่งที่ หลายๆท่านน่าจะ ควรมีนะครับผมควรมีไว้บูชานะครับ แล้วก็มวลสารในการจัดทำนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าหลวงพ่ออิฏฐ์เนี่ยท่านได้รวบรวมมาอย่างยาวนานนะครับ เพื่อให้เหรียญนี้ดีที่สุดนะครับ เพื่อให้ลูกศิษย์นะครับ เช่าบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับผมมีความสุขมีความมั่งคั่งร่ำรวยให้ทั่วหน้ากันนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นลาภผลพูนทวีรวยถาวรนะครับ ก็น่าจะรวยสมชื่อนะครับสำหรับท่านใดที่ กำลังมองหาท้าวเวสสุวรรณเพื่อไว้บูชานะครับ ผมก็แนะนำรุ่นนี้นะครับ ให้ลองหามาไว้เช่าบูชากันนะครับ เต่าเป็นสัญลักษณ์ของการมีอายุยืนนะครับ ท่านลองเลือกหาไว้บูชานะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของตัวท่านเองแล้วก็ครอบครัวนะครับต่อไป สำหรับผมก็มีข้อมูลก็จะเอามาแบ่งปันนะครับ ให้กับทุกท่านที่กำลังศึกษาอยู่นะครับเหรียญท้าวเวสสุวรรณ ก็มีมาแนะนำกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผม เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ เหรียญรุ่นใหม่ๆนะครับ ที่ผมจะนำออกมาแบ่งปันนะครับ ให้ความรู้ว่าเหรียญแท้มันเป็นยังไงนะครับ ผม ก็จะได้ ทุกท่านจะได้มีความรู้นะครับ เพื่อไปเช่าหาบูชาก็จะได้ ดูพระให้เป็นนะครับ ผมเงินท่านแท้ท่านก็ ต้องได้พระแท้นะครับผม แล้วท้ายที่สุดนะครับ ขอบารมีองค์พ่อเวสสุวรรณนะครับ ผม จงช่วยปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ แล้วก็มั่งคั่งร่ำรวยกันทุกๆท่านนะครับ ผม แล้วพบกันคลิปหน้าครับผมครับผมสำหรับวันนี้แจ็คสวัสดีครับ